สวัสดีครับอิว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 ใช้เวลาด้วยกันเช่าวันนี้ผมหมวดแวนมาเชิญชวนพี่น้องร่วมกิจกรรมถ่ายภาพการใช้เวลาด้วยกันทั้งผู้เลี้ยงและลูกแกะถ้าพร้อมแล้วไปชมตัวอย่างกันเลย และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของการใช้เวลาด้วยกันทั้งผู้เลี้ยงและลูกแกะครับ เชื่อว่าจริง ๆ แล้วทั้งผู้เลี้ยงและลูกแกะล้วนแต่ได้ใช้เวลาด้วยกัน และติดสนิทกับพระเจ้าอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องมาร่วมแชร์ภาพ 3D ใช้เวลาด้วยกันทั้ง D แรก Doctrine พระวจนะ D ที่ 2 Deep Sharing แบ่งปัน และ D ที่ 3 Doing ลงมือทำรอดูภาพผู้เลี้ยงและลูกแกะแบบฮาๆเด็ดๆอยู่นะครับ และที่สำคัญต้องติดแฮชแท็กใช้เวลา 3D แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับผม